บนโต๊ะงานฝีมือของฉันนี้มีกรรไกรอยู่เล่มหนึ่งและฉันจะจัดการห่อของขวัญชิ้นนี้ให้เสร็จสักทีได้หยิบกรรไกรมาใส่ความรู้สึกเข้าไปอย่ากดให้มากนัก และแล้วก็โบห่อของขวัญทื่อๆก็จะออกมาเป็นลอนสวยงามละค่ะ ทีนี้ก็มาถึงคำถามกันทำไมโบของขวัญมันถึงได้ม้วนตัวได้มันเป็นเพราะข้อหนึ่งวัสดุเกิดการเลื่อนตัวหรือข้อสองความร้อนจากการเสียดสี
เรามาสืบเรื่องนั้นพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
คือว่าถ้าโบมันจะม้วนตัวเพราะว่าอิทธิพลของความร้อนมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าหากเราใช้ที่เป่าผมเราจะลองดูกันเลยเอาแล้วนะครับ โอ้แรงแรงแรงโอ้ มากง่ายง่าย ค่าเวลา จะมองทางซ้ายก็เข้าตาจะมองทางขวาโอ้โอ้ก็โดน อะไรนะ มาม้วนไหมม้วนไหมทดสอบเสร็จแล้วฮะไม่เลยมันไม่ม้วนตัวเลยครับมันไม่เป็นอย่างนั้นความร้อนเหมาะที่จะทำให้เกิดความงามที่น่าดึงดูดใจบนศีรษะเราแต่ว่าไม่ช่วยทำให้โบเป็นลอนสวยงามได้หรอกครับฉะนั้นคำตอบข้อ2ก็เลยผิดนะครับและคำตอบข้อ1เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับถ้าเรารูดกรรไกรไปบนโบห่อของขวัญ เราจะดันส่วนหนึ่งของเส้นด้ายที่ก่อตัวกันเข้าเป็นผืนไปด้วยนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับนี่ผมจะแสดงให้คุณดูจากสิ่งที่นำมาทดลองนี้มันทำขึ้นจากดินน้ำมันครับนิ้วโป้งของผมถือว่าเป็นเหมือนกรรไกรที่รีดไปบนดินน้ำมัน <laughs> แค่ไถนิ้วลงไปดินน้ำมันก็เริ่มงอตัวแล้วครับ เราก็ได้เห็นแล้วว่าวัตถุนั้นมันจะเปลี่ยนจากรูปเดิมได้อย่างไรบ้าง ที่ด้านบนนี้จะมีเนื้อที่น้อยลงส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะต้องยืดขยายตัวออกไประหว่างทั้งสองด้านนี้จะมีการดึงตัวเกิดขึ้นและกับโบห่อของขวัญก็เช่นเดียวกันครับผมอยากรู้ว่าใครได้เสื้อแจ็คเก็ต Mega Clever ไปครับคุณอริช